สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆ นะครับเนาะ ทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวกรกะสิพามาดูนะฮะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นรวยชนะจนเนี่ยของหลวงปู่หนูเพียรครับ เพิ่นลูกค้าเอามาให้เลี่ยมนะ ก็เป็นปู่เวสสุวรรณนะ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณครับผม ไป เดี๋ยวบ่าวกรพาไปเบิ่งครับ
นี่นะครับเนาะ ก็คือกล่องงามเนาะ สวยงามนะฮะ สำหรับพระเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงครับ เดี๋ยวเราก็ นี่นะครับเนาะ สวยงามนะพี่น้อง นี่เพิ่นก็มาให้เลี่ยมครับ เป็นของไทบ้าน ไทบ้านดงหวายเฮาเนี่ยแหละครับเนาะ เพิ่นเอามาให้เลี่ยมให้นะ ซุมื้อนี้เด็กน้อยวัยรุ่นนะ ก็กำลังนิยมกันเลยทีเดียวครับ ด้านหลังก็เป็นองค์พระประธานนะครับ ด้านหน้าก็เป็นปู่เวสสุวรรณนะ เดี๋ยวผมจะแกะซองพลาสติกออกให้เบิ่งกันดีๆ ดีกว่านะเนาะ นี่นะครับเนาะ แกะออกแล้วก็ชัดเจนนะพี่น้อง นี่ครับ สวยงามนะ ท้าวเวสสุวรรณครับ ลงสีลงยาเนาะนะ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวครับ ตัดกับสีทอง โอ้ เป็นเหรียญงามคักนะ ของหลวงพ่อหนูเพียรนะ นี่เป็นพระทางบ้านเฮานี่ละ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวยงาม ก็เลยได้เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้ชมนำนะ เหรียญนะ ก่อนที่จะเลี่ยมนะครับเนาะ งามดีครับ มีแต่แนวงามๆ บ่าวกรนี่ได้จับได้สัมผัสทุกอย่างครับ แต่ว่าครอบครองไม่ได้นะ นี่ครับ ผู้ใดที่สนอกสนใจเนาะ อยากจะเลี่ยมพระกับบ่าวกรก็สามารถติดต่อทักเข้ามาได้ครับ ทางช่องทางหลากหลายครับ บ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะ 0617419445 หรือสิเป็นทักทางข้อความเมสเสจก็ได้นะฮะเนาะ ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ สวยงามครับพี่น้องเห็นบ่ บ่าวกรเห็นแล้วก็ยังสวย โอ้ เหรียญก็สวย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเหรียญทรงหยังก่อนเนาะ น่าจะเป็นเหรียญทรงน้ำเต้าเนาะ คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญทรงน้ำเต้าครับ สวย ก็สิได้เลี่ยมนะ เดี๋ยวพี่น้องก็คอยติดตามรับชมผลงานที่เลี่ยมออกมานะครับ ว่าสิเป็นแบบใดนะครับเนาะ บัดนี้นะครับ ฝากไว้นำครับผม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้บ่าวกรนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้เด้อครับผม สวัสดีครับ